ก็สวัสดีครับเพื่อนๆชาว TikTok ครับ นี้จะพามาดูท่อปลาวาฬ แน่ลูกค้าถามมาเยอะทำไมช้า นี่เลยทำไมถึงช้าครับ ก็นะ ขึ้นทุกอย่างเองคอก็ขึ้นเองทุกอย่างคนเดียวหมด อันนี้จะเป็น58ไม่ชักนะครับปลาวาฬแป๊บพาเปิด นี่มาดูอีกอันหนึ่ง อีกอันจะเป็นอันนี้ชุดนี้เสร็จแล้วอันจะเป็น59ชัก5พาเปิดเหมือนกันครับโอเคเพื่อนๆเดี๋ยว ไปดูตอนเสร็จแล้วเดี๋ยวทำสีให้ดูด้วย ไปเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ มาเพื่อนๆก็จะไปดูตอนเสร็จแล้วนี่มาดู รอยเชื่อมดีกว่านี่เชื่อมมือนะครับ เครื่องไม่เผานะรอยเชื่อมก็ประมาณนี้ ไม่เผาก็เชื่อมเป็นสีได้ครับถ้าเกิดเราเข้าใจว่ามันต้องปรับเครื่องหมุนยังไงนะปรับตู้ไง ไม่เผาก็สีได้ นี่สี ท่อมันก็สวยไปแบบนะเรียบๆดีเพื่อนๆ เป็นคอที่เสร็จแล้วนะครับอันนี้ก็เดี๋ยว ขั้นตอนต่อไปก็ดาม ส่วนปลายก็พ่นสีเก็บนะครับ แล้วเดี๋ยว มาดูตอนเสร็จอีกทีหนึ่งนี้ก็รัดขั้นตอนมาให้ดูอีกหนึ่งขั้นตอนเพื่อนๆนะก็สวยแววนะ เรียบๆก็สวยเหมือนกัน เขาก็สวยเรียบๆก็สวยครับ ไปเดี๋ยวไปดูตอนพ่นสีตอนงานเสร็จแล้วกันครับเพื่อนๆ ไปดูกันเลยครับผม
โอ้โหเป็นโอ้โห ที่ยังพูด ท้องเสียหรอก ที่ยังพูดอย่างเงี้ยนะ
โอเคครับนี่ก็จะเป็นงานที่เสร็จแล้วครับก็ทำสีเรียบร้อย ดูครับท่อ ก็ดามครับกันคาดให้เรียบร้อย ก็ประมาณนี้ครับสี ท้าย59ชัก5 58กับ0คอก็จะต่างขนาดกัน ก็ประมาณนี้เพื่อนๆก็ฝาก กดหัวใจรัวๆให้ด้วยนะครับผมช่างบ้านนอกช่างบ้านๆ